แต่ฟุตซอลดูนะ
เออ
น่ากลัวชิบหาย
แล้วใครเปิดเพลงว่าใครเปิดเพลง
คุยเนียนไปแล้วไปนั่งข้างหลัง
นะ
ดูความรัก เออ รู้จักกัน
เออ
แล้วเด็กมันกลับบ้านไปแล้วว่าอะไรเด็กกลับแล้วเด็กอยู่แล้วไม่ได้ไม่ได้โอ้ยไม่เล่นบอลโก้ชิบหายวะ ฝากอะไรจะให้มีพิเศษแล้วเพราะเรื่องมึงละ ตัดจบเลยนี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแล้ว เก็บแม่งเป็นคอลเลกชันเลย เพิ่งได้เสื้อสีขาวไปเนี่ยมันเนี่ยรอใหม่กันเลย
อันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ยนสตวายุหนูชอบนสตแปลว่าอะไร
นักเรียนนายสิบตำรวจ
อ๋อวายุหนูหอม อ๋อชาติชายหนูหอมเหรอใช่ป่ะเนี่ย
ไปเข้าเรียน
เหรอ
ชาติชายคนละ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ต่อไปนี้จะเป็นการแข่งขันฟุตบอลคู่พิเศษรายการสมานบางพานครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมผู้นำ อยู่ชุดเสื้อสีแดงสลับน้ำเงินกับทีม ตำรวจสภ.พรานกระต่ายครับ VIP พรานกระต่าย ผู้ตัดสินฝั่งนี้สุรเชษฐ์ทองคำครับฝั่งนนท์ไพฑูรย์ไพโรจน์ แล้วก็ ผู้จัดการทีมของสภ.พรานกระต่ายก็ร้อยตำรวจโทวีรัตน์แผทองครับผู้จัดการทีมของทางฝั่งทีมผู้นำ นายกสมานบางพานครับผู้สอนรองนิสิตจุมพลนะครับ ผู้ควบคุมการแข่งขันครับพรชัยนาทีประสิทธิพร เกมเริ่มครับผูกกับเชิดชัยเมืองสิงห์ ที่ลงไปไม่รู้มีความ ในใจอะไรหรือเปล่า บัณฑิตสระแก้วก็มีความในใจกับทีมโชกุน <laughs> แต่ให้คลายเครียดนะอย่าเครียดต่อนะ เอาลูกนี้ร้อยโทวีรัตน์ เปิดย้อนกลับมา เอาให้ผู้กำกับ เชิดชัยม่วงสิงห์มาให้ผู้จัดการสมชายนี่สนับสนุนน้ำดื่มด้วยนะครับขอบคุณนะครับสหกรีนฟอเรสต์สมชายศรีราชัย แล้วก็จากตัวแทนบริษัท CP สาขาอำเภอพรานกระต่าย เขตเขาสว่าง ก็มอบน้ำดื่มมาให้ด้วยเช่นกันนะครับ ขอบคุณครูไก่ครับคุณอาพจน์คำบลือครับสาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่เขานิมอ้าวลูกนี้ อำนาจภูมิศาสตร์ยิงโอ้โหลูกนี้ เปิดฉาก โอ้โห โอ้ลูกนี้
โอ้โห
ไว้35
อำนาจภูมิศาสตร์
หนึ่งยิงไก่พี่
<laughs> ผมกับเชิดชัยม่วงสิงห์ ออกขวามาให้อุดมขุมวง บอลไปติดแล้วโท วีรัตน์แผ่ทองนี่เล่นฟุตบอลตำรวจระดับภาคนะครับเนี่ย หลายสมัยเลยครับ ที่จังหวัดพิษณุโลก เขาเล่นแบบกองบัญชาการ
เข้าแล้วอาจจะไม่ได้ออกเลยนะ
ผมกับเชิดชัยนี่อดีตตัวโค้ชครับจังหวัดชัยนาทครับเนี่ย ผมกับสมชายศรีราชัยขวามา ให้กับวัชระไม้แดง อุดมคุ้มวง อุดมนี่โอ้โหลูกนี้ จ่ายตวัดปาติดบล็อกร้อยตำรวจโทวีรัตน์แผ่ทองครับ หมายเลข53ของทางฝั่งทีม ปรีชา20นี่ หาเบอร์อยู่ บอลล้นอาร์ตเปิดโต้กลับมา ดาบตำรวจอำนาจภูมิศาสตร์ได้บอล พาทำท่าจะไปกลางทะลุออกขวา ยิงเข้ามาโอ้โหตรงนี้ผู้สาประตู
ไปยุบรอบเบียร์ไปไหน
ประตูนี่สุรศักดิ์ภูมิโคกรัก
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
หมายเลข18
รองเท้าใหม่รองเท้าเก่าโอเคนี่เคสได้เคสนี้ได้ รองเท้าใหม่ไงใช่ไหมถ้า
หมายเลข30สมโพธิพรหมทอง เปลี่ยนพินิจโคชพลลงไปครับ รองหนึ่งครับรองนายกเทศมนตรีเทศบาล ตำบลพังกระต่ายเอาขวามาให้พินิจโคชพลแม่กำลังร้อนแรง กำลังฮอตจ่ายคอร์สยาวไปให้ผู้กับเชิดชัยสับด้วยซ้ายหลอกจังหวะแรกยิงจังหวะสองไม่ได้ครับตรงนี้ โอ้โห ดาบตำรวจวินัยอินทพงศ์ เอ๊ะจิมไม่มาด้วยนะคุณกนกบัน
วิ่งไอ้เกม
เพื่อนรัก โอ้โห สาย บอลทุ่มบอลระหว่างทีม VIP สภ.พรานกระต่ายครับร้อยตำรวจโทวีรัตน์แพรทอง ทุ่มมาโอ้โห โดนเข่าฟาวครับผู้เล่น ดาบตำรวจบุญเต็มพรหมแสง อยู่ในยุคร้อนแรงของทีมตำรวจตั้ง10 กว่าปีที่แล้วครับดาบตำรวจโทบุญเต็มพรหมแสง ไม่ใช่บุญเต็มนี่ตำรวจสุเทพแก้วนรงค์1-0มีประตูเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ ประสบการณ์เยอะทั้งสองทีมนี้ เมื่อก่อนนี้สภ.พรานกระต่ายอย่างที่บอกช่วงเช้านะครับ เล่นฟุตบอลนี่1 ใน 11 ทีมของบอล11 คน ทางกระต่ายเลยครับ เพราะว่าตอนนั้นมีคิงคอบบ้าเด็กตลาดพานพิทักษ์ ป๊อกคาแคร์2 แถว ในนี้มีสมาชิก2 แถวอยู่พินิจยิงโอ้เขาฮอตไม่โดน โอ้โหรองหนึ่ง ไมตรีบางพาน โอ้โห
ภาพนี้จะลง YouTube นะครับ
ลง YouTube นะครับเนี่ย โอ้โห ขออนุญาตลง YouTube นะครับลองหนึ่งภาพเมื่อกี้ <laughs> เปิดไปครับรอนโซวีรัตน์ แผลทองไม่ผ่านผู้สาประตูเข้าสู่ศักดิ์คุมโคกลัก หลังไมตรีบางพาน ขอขวาเข้ากลางมาให้กับภูมิกับเชิดชัยเมืองสิงห์ เราเรียกเชิดชัยทะลุออกมาให้พินิจโอ้โห เขาบอกจะเรียกจ่ายเพื่อเรียกความฟิตกลับคืนมา ดาววินัยอินทพงศ์ ร้อยตำรวจโทวินัยอินทพงศ์ครับ ผู้จับคุยพนงครับครั้งที่2ครับร้อยตำรวจโทวินัยอินทพงศ์ บังมาเก่าครับลูกนี้ เข้ากลางมา สุเทพแก้วนรงค์พลิกออกข้างมา จ่ายไม่ถนัดครับโดนพินิจเข้ามาเอาบอลมาได้ครับแม่ครองบอลได้แข็งแกร่งครับ ดาบสุเทพมาให้ กับผู้เล่นหมายเลข7ครับเสียบตำรวจโทวรเทพพัดเสือ อุดมคุ้มวงตักดอกมา ร้อยตำรวจโทวีรัตน์แผ่ท้องมงเคลียร์ทิ้งออกไปครับตรงนี้ เดี๋ยวทุ่มครับผู้กับเชิดชัยวงสิงห์ เล่นชิงจังหวะได้ก่อน เปิดไปได้หรือไม่ครับวันนี้สิบตำรวจโทวราเทพพัดเสือ ขวาไปเอาดาบอำนาจภูมิศาสตร์ไม่ทันครับ บอลทุ่มของทีมผู้นำครับ วัชระไม้แดงนี่อยู่ในชุดแชมป์อำเภอครับกับทีมครูน้อยไทยรัฐเมื่อ10 กว่าปีก่อนนะมาจ่ายไปไม่ถึงรองหนึ่งครับ36 วารามผู้การสมชายศรีราชัย นี่ก็ร่วมกิจกรรมตลอดครับ หนึ่งในสมาชิกของทีมสิงโตเมืองกำแพง ผู้จัดการสากินฟอเรสสมชายศรีราชัย ฝ่ายสื่อสารองค์กรครับ
ไปเอาเหี้ยอะไรเลย อยู่กรุงเทพเป็นวินมอเตอร์ไซค์น่ะจัดคิวอย่างเดียวเลย เตะบอลก็ไม่เสร็จนะได้เสื้อ
แกบไม่ลงเหรอแกบ
ใครจะได้สุขภาพได้ฟิตได้เสื้อ
วัชนะไม้แดง
การคอมเมนต์เขาสว่างมีผู้พิเศษ
วัชนะ โอ้นี่คู่วิโอ้โหลูกนี้ขออนุญาตลงยูทูบนะครับ ยูทูบนี่ต้องดูจอใหญ่จอคอมพิวเตอร์นี่จะมันมาก มือถือก็ดูทั่วไปครับ ภูมิกับ
ลูกนี้จะให้ยิงเข้า
เชิดชัย วงศิลป์ครับ ร้อย
ผมกลับไม่ได้
พัน
ขอดูซ้ายโค้งหน่อย
โอ้โหลูกนี้เตะกำแพงบอลออกเส้นหลังไปลูกเตะมุม
ไปเปลี่ยนออกมาก่อนบอกว่าพี่อยู่ไหน
เป็นผู้กำกับอยู่ที่โกสัมพี ผู้กำกับเชิดชัยมงสิงห์ ตามมาค่าขอไป สมชายศรีราชัยเปิดมาบัณฑิตสาแก้ว ยิงด้วยซ้ายข้ามคานครับ
แล้วมึงจะถนัดอะไร ปีกขวาแบ็คขวาหรือสำรอง
เริ่มเกมมันต่อครับผู้รักษาประตูของฝั่งนน ดาบตำรวจบุญเต็มพรมแสงครับ บุญเต็ม อดีตกองกลางคลาสสิกของทีมสภ.พังกระต่ายครับ
พูดที่อะไรของตัวเองครับ
วัชระมงขีออกข้างมาให้สมชาย
เอียง
โดนตัดได้ครับสมชายศรีราชัยเบียดไป เจอกับดาบตำรวจอำนาจภูมิศาสตร์ อำนาจภูมิศาสตร์อยู่ฝั่งนี้เบอร์เหมือนกันครับ แสดงเบอร์9ฝั่งโน้น ต้องชื่อ สิบตำรวจโทณัฐพงษ์เดชผลครับ วัชระไม้แดงเคาะขวามาให้พินิจคชพล พินิจ ขุดหน้าไม่ได้จ่ายเข้ากลางไป ให้กับ ผู้ช่วยบัณฑิตสาแก้วไปให้ผู้จัดการสมชายศรีราชัยโอ้โหโดนตัดฟาว โดย สิบตำรวจ ตรีณัฐพงษ์เดชผล ปีคิกของระหว่างทีมผู้นำ เดี๋ยวสัก จบ อีกครึ่งมาตรงนี้คว้าไม่ได้ครับดาบตำรวจบุญเต็มพรมแสง หน้าภูมิศาสตร์ โอ้โหประตูเก่าพอครับลูกนี้ วัชระ ตากออกข้างมาให้กับผู้จัดการสมชายศรีราชัย ขวามาให้ผู้ช่วยบัณฑิตสะสม บัณฑิต จ่ายสูงมาให้ครับ รองหนึ่งรองไมตรีบางพานรองนายกเทศมนตรีตำบลพรานกระต่าย โอ้โหเข้าหลอกจังหวะนี้ครับจิตตำรวจตรีณัฐพงษ์เดชผล
ไก่หายใจสบายเขาก็นั่งหอบไปแล้ว ลองไง ว่ารองเท้ากัด
เดี๋ยวมารู้ครับ รายการนี้ใครจะเป็นแชมป์ ในทุกรุ่น วัชระไม้แดงครับเบิร์ด โอ้โหคู่นี้ฟาวครับปุดตัดสินไปทุนไปรอดเป่าให้ทั้งฝั่งทีม ผู้นำ วัชระไม้แดงครับ สาดเจ้าไปไม่ผ่านร้อยตำรวจโทวีรัตน์แผ่ทอง ดาบนาจโอ้โหบัณฑิต อำนาจภูมิศาสตร์ไหลออกไปเอาลูกนี้ได้ไหมสิริตีณัฐพงษ์เดชผลออกขวาให้ดับอำนาจภูมิศาสตร์ไม่ผ่าน วัชระไม้แดงขี่ออกมาอำนาจพอถือหลังมา มาที่ดาบสุเทพแก้วนรงค์ ยิงเลยครับแม่ประตูทุบออกมาได้ครับลูกนี้ สุรศักดิ์ภูมิโคกรัก ไม่ผู้กำกับเชิดชัยวงศ์สิงห์ ผ่านตำรวจเอกเชิดชัยวงศ์สิงห์ฝากเข้ากลางให้ผู้ช่วยบัณฑิตสะสมออกขวามาให้พินิจโคชพงศ์ พินิจเลี้ยงจี้หาเกาะเพียงประตูแล้วยิงยัดเข้ามา ไม่ผ่านดาบตำรวจบุญเต็มพลแสง สกัดตูมเดียวยาวมา บนทุ่มของ บอลทุ่มของทางฝั่งทีมผู้นำครับ ผู้ช่วยบัณฑิตสะสม เอาบัณฑิตสะแก้วครับ นี่ก็บัณฑิตสะสม เปิด จริงๆแล้วก็ต้องเอาขนมโชกุนมาเส้นเจ้าที่นี่ ขนมจีบโชกุน แล้วตำรวจโทวีรัตน์แผ่ทอง ลองหนึ่งเกมให้น้ำหนักดีจังหวะนี้ มาที่ผู้ช่วยบัณฑิตสะแก้ว ลองมาจีบางพาน ไป สุเทพแก้วนรงค์ให้มาหูนี่เติมเร็ว สายไป จ่ายเขาติดแม่วัชระไม้แดงดักไว้ถูกทางออกเส้นหลังเป็นลูกเตะมุมครับ เดี๋ยวก็รู้ว่า ใคร จะเป็นแชมป์รุ่นประชาชนทั่วไปครับ รออีกครึ่งหนึ่ง มันแน่นอน ดาบสุเทพแก้วหนูโอ้โหนี่ขึ้นไม่ถึงครับ13ดาบวชิระกลิ่นไม้
เมียไก่ไปไหนพาไก่กลับบ้านด้วย
ทุ่มเข้ามาโอ้โห มองย้อนหลังกลับไปครับพวกนี้ ครับ ผู้ช่วยบัณฑิตสะแก้วเปิดมาให้ภูมิกับเสื้อชัยวงสิงห์เปิดออกซ้ายให้ผู้จัดการสมชายศรีราชัย สมชาย บอลไปไม่ได้ครับติด สิบ ตำรวจวชิระกลิ่นไม้สกัดออกไป บอลทุ่มของผู้นำครับ ยังตามอยู่0-1ครับ VIP สภ.พังกระต่ายนำอยู่ครับ พินิจมาทดสอบเอาจ่ายเข้าทางดาบสุเทพจ่ายโตกลับเร็วมาให้ดาบตัวอำนาจภูมิศาสตร์ตบอ้าวล็อกหลบ โอ้โหบอกไม่ต้องทำอะไรแค่ล็อกหลบประตูก็เข้าเลยครับ 2-0 คนเดิม แต่ที่เพิ่มมาเป็นสกอร์ครับ โอ้โหลูกปฏิกิริยาล็อกหลบนี่คลาสสิกมากของดาบตำรวจ ประตูก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับแต่ว่าไม่ทันนะครับ เข้ามาปิดมุมแคบแล้ว 2-0 ครับโอ้โห เมื่อคืนก็วางแผนกันดึกพอสมควรนะทีมผู้นำ ว่าจะต้าน เกมบุกได้ยังไง
ใครเปลี่ยนร้องหนึ่งออกเนี่ย
ผู้จัดการสมชายทุ่มเข้ามาให้ภูมิกับเอ ยิงไกลมากโอ้โหตรงนี้ ปีชา ล็อกไหลไปไม่ผ่าน ดาบ ตำรวจบุญเต็มพรมแสงเปิดแล้วออกมาติด เบิร์ดวัชระไม้แดงบัตรออกซ้ายติดครับตรงนี้เก็บจังหวะ2ได้เล่นต่อ เบิร์ดไหลมาโอ้โหไม่ผ่านร้อยตำรวจโทวีรัตน์แผ่ทอง ดาบหนาชิงจังหวะได้ครับตรงนี้ ไม่แล้วยิงด้วยซ้ายอ๊บแม่เกือบไปเหมือนกัน แล้วผู้ตัดสินสุรเชษฐ์ทองคำป่านกหวีดหมดครึ่งเวลาแรกคู่พิเศษผลปรากฏว่า VIP พังกระต่ายครับนำอยู่2-0จากผู้เล่นหมายเลข9ทั้ง2ประตูครับดาบตำรวจอำนาจภูมิศาสตร์พักจากคู่เดี๋ยวชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ คู่ชิงชนะเลิศร่วมประชาชนเตรียมตัวเลยนะครับ จะได้เล่นกันอย่างสนุกเมามันต่อเนื่องครับ
ช่วยให้เขาเป็นภาระเบาๆ